หน้าเรียบๆดูเหมือนไม่มีอะไรนะสังเกตก่อนนะมีแต่ลมมาสองอันแล้วนะแต่ชุดใหญ่นะครับคันนี้ฝังกล้องสามร้อยหกสิบรอบคันมาด้วยนะครับใต้กระจกนะมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยล้อแม็กเป็นสีเทา grey ยางเบิกใหม่นะครับ Bridgestone นะครับภายใน Ventury คันนี้ต้องบอกว่า VIP เต็มระบบจริง นะ VIP เต็มระบบเลยนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น อ่ะ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเก้าห้าห้านะเก้าห้าห้าดูเกียร์ออโต้ด้านหน้าจัดเต็มเรื่องจอหลังคามีให้ครบนะครับสวยมากนะสำหรับใครที่ชอบสีทองเหลืองอลามแบบนี้นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทกับ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ ตัว V คันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ซีครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับวันนี้ขอจัดหรูๆนะตามสไตล์ VIP นิดนึง นะครับสำหรับวันนี้นะเราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Ventury นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว V ตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์อัตโนมัติภายในดำหลังคา V จัดเต็มมากคันนี้นะครับ นะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แสนเก้านะครับนะราคาเสนอขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะเดี๋ยวไปดูว่า เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยได้อะไรบ้าง นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะตัวรถได้สีขาวนะครับแล้วภายในหลังคงหลังคา V หมดนะครับจอหน้าจอหลังนะจัดให้เลยนะคันนี้ต้องบอกว่าสวยสุดจัด นะครับกับ Toyota Ventury เข้ามาใหม่นะครับคันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตหน้ามีมาให้นะมีเซ็นเซอร์ นะสองจุดเห็นไหมมีเซ็นเซอร์นะมีเซ็นเซอร์มีไฟตัดหมอกนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงเป็นหลอดไส้ นะครับนี่มีเซ็นเซอร์ให้สองจุด นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกกับ Ventury คันนี้เกียร์ออโต้และที่สำคัญคือเราจัดการตัวระบบกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้นะมีทั้งคันนะตัวนี้นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมีสัญญาณไฟเตือนเวลาเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะล้อแม็กเป็นสีเทา grey นะครับเป็นหกก้านหกรูร้อยยาง Bridgestone นะครับเบิกใหม่นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็น drum แล้ว Ventury คันนี้นะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นรถพร้อมใช้งานนะข้างในผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวผมไปดู detail ด้านนอกก่อนแล้วผมพาชมด้านใน นะครับนี่ยางใหม่ นะ Bridgestone นะดอกท่วมๆเลยแล้ว Ventury ก็จะเป็นทรงแบบ รถตู้ VIP นิดนึงนะครับมันจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล นะครับคันนี้เป็น สามจุดศูนย์ คันนี้เป็นดีเซลนะครับ Ventury ประตูข้างสไลด์ไฟฟ้าคู่นะครับด้านหลังเป็น drum พ่นกันสนิมมาเรียบร้อย นะครับตัวรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับสวยๆนะเนียนๆเดี๋ยวมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะตามชายกันชนด้านล่างเฉยๆ นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังฝังมาให้สี่จุดเซ็นเซอร์หน้าสองเซ็นเซอร์หลังสี่นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับขับง่ายขับสบายเมื่อกี้ขับมาเออรู้สึกดีนะกับรถตู้ที่ ระยะช่วงมันจะสั้นกว่าตัว Commuter นิดนึง นะครับ นะดูด้านท้ายนะครับเซ็นเซอร์สี่กล้องถอยคาดหลังโลโก้ Ventury โลโก้ตัว V อยู่ครบแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับด้านบน นะฝั่งนู้น นะครับ นะไฟท้ายเดิมๆนะครอบโครเมียมมาให้นะครับคันนี้ต้องบอกว่า standard จริง standard จริงๆนะเดิมสวยมากนะครับสีเสือเงาทุกอย่างเดิมกริบเลยคันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ นะครับ นะฝาท้ายนี่เปิดมาดูด้านในผมบอกเลยว่าจัดเต็ม นะ power amp สองตัว subwoofer นะครับพรมกระดุมมีให้เรียบร้อยนะครับเพจเป็น Kevlar ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำ นะแล้วก็ AIR MRICOBUS นะจัดมาให้ AIR MRICOBUS เลย นะ AIR MRICOBUS นะเดี๋ยวแอบไปดูนิดนึงนี่เป็นไงข้างใน นะครับเหมือนอยู่เหมืองทองไงไม่รู้นะสีสันสดใสนะตัวไฟเปิดปิดได้นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับโครงสร้างเดิมนะอันนี้เป็นพวกสายกล้องสายต่างๆนะครับนะถือว่าสวยสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับตัว Ventury คันนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะประตูนะครับมือเปิดโครเมียมแล้วก็มีกันรอยนะครับสไลด์ข้างไฟฟ้าแล้วดูภายในนะเปิดออกมาแท้ๆเลยนะครับแท้ๆเลย นะก็ก็เป็นคนที่ชอบจริงนะ ผมมองผมก็เฉยๆนะเพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยอินกับตัวรถตู้เท่าไหร่ นะครับแต่ว่าดูแล้วเรียบร้อยดีนะดูแล้วเรียบร้อยนะครับมีหิ้งมีที่เก็บของมีฝังไฟมานะก็ สำหรับใครที่เป็นนักเดินทางสายครอบครัวสายปาร์ตี้ นะครับก็เลือกคันนี้ไปใช้นะครับดูแค่ไอ้มือจับบาร์ขึ้นนี่ยังเป็นอันนี้เลยอลูมิเนียม เหมือนที่ที่บ้านนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีจอ นะมีจอมีลำโพงให้เรียบร้อยนะ Infinity นะทั้งเซ็ต Power Amp สองตัว นะครับ Power Amp สามตัวเลยไม่ใช่สอง Power Amp สามตัวนะครับหลังคานะฮะบู VIP เป็นอะคริลิก นี่เป็นอะคริลิกนะแล้วก็สลับด้วยหนังพร้อมลวดลายแบบนี้ นะนุ่มๆนะครับจัดเต็มนะเก้าที่นั่งคันนี้ นะครับนะรถสวยๆนะตัวเบาะคู่นี้นะผมบอกเลยว่าหรูจัด นะหรูจัดแล้วตัวเบาะอันนี้นะเลื่อนสไลด์หมุนได้ด้วยนะครับหรูจัดคันนี้นะภายในนะเป็นโทนสีดำแบบนี้หมดเลย นะครับนะใครชอบสายนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับดูนะดูดิ นะครับเดิมสวยกริป นะตัวเบาะก็มีโลโก้ Ventury อยู่นะครับคันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่เลยนะครับสวยๆนะครับกระจกเดิมทุกบานนะพอเปิดมาดูฝั่งคนขับไอ้ฝั่งคนนั่งด้านหน้า กันรอยเป็นคาร์บอน Kevlar นะเป็น pure คาร์บอน Kevlar เลยเพราะว่ารถตู้ส่วนใหญ่ชอบมีรอยตอนขึ้นตอนลงตรงนี้นะครับนะประตูประตูเดิมหมดนะมี tweeter โครงสร้างเดิมเห็นไหมครับในโครงสร้างตัวรถเดิม นะครับแผงประตูเป็นสีดำหนังสไตล์ Ventury นะครับแล้วก็ มีตัวกล้องสามร้อยหกสิบที่ผมบอกเนี่ยเขาติดมาเพิ่มเนี่ย มีทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ในเลนกระจกเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับเขาจะฝังไฟเลี้ยวมาในเลนกระจกตรงนี้ นะครับสวยๆภาษีพรบไม่ขาดนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับหน้าจอ touch screen เป็นไงชุดใหญ่ power amp พร้อมนะครับจอ touch screen YouTube มาเถอะใส่ได้หมดนะครับกระจกตัดแสงออโต้ นะกระจกตัดแสงออโต้นะครับระบบไฟทุกอย่างเต็มระบบนะผมบอกเลยว่าคันนี้เต็มระบบจริงนะครับเปิดปิดได้นะปิดจากนี้นะปิดได้ทั้งคัน นะครับปิดได้หมดเลยนะครับปิดได้หมด นะครับนี่ นี่ปิดเรียบร้อยนะพอปิดแล้วมันก็จะดูไม่ค่อยฟุ้งฟิ้งหน่อย นะก็จะเป็นดูแบบ clean clean นะมองจากข้างนอกคือรถคันนี้ clean clean เลยนะ clean clean เลยแต่พอเข้ามาข้างในนี่ต้องบอกว่าหลังคาปลาคาร์ฟเลยครับลวดลายจัดเต็ม นะคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลนะประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสองข้างนะเปิดแล้วเดินทะลุผ่านได้นะเปิดแล้วเดินทะลุผ่านได้แบบนี้ นะเปิดแล้วเดินทะลุผ่านได้รถเดิมๆ standard นะครับจัดเต็ม VIP AIR MRICOBUS นะครับเครื่องเสียงชุดใหญ่ นะครับใครสนใจนะครับคันนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเก้าเก้าห้า เท่านั้นนะครับกับ Toyota Ventury นะพวงมาลัย นี่พวงมาลัยเป็นตัวสามก้านนะมีล็อกความเร็วนะ multifunction นะครับระบบไฟหน้านะครับเปิดปิดออโต้ นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปุ่ม push start ปุ่มเปิดประตูสไลด์ข้างสั่งเปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับโครงสร้างตัวรถโอ้โหไม่ไม่มีที่ติ เนียนกริปเนียนกริปกริปนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่ นะเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับรถตู้กับการเดินทางนะที่ต้องมีไว้ทุกบ้านจริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Ventury อาจจะรีวิวไม่ได้ละเอียดแต่ผมอยากให้ดูพวกโครงสร้างออปชั่นนะว่าคันนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับผมบอกเลยว่า โคตรคุ้ม โคตรคุ้มนะกับราคา เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมเนสทอโต้จัดเจ้าตัว Ventury ชุดใหญ่นะครับหลังคา V นะครับไปให้แล้ว